สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาไหว้พระที่วัดถ้ำพุหว้า จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และนี่หน้าถ้ำก็จะเป็นปราสาทหินทราย สร้างในรูปแบบศิลปะขอมโบราณประยุกต์ขนาดใหญ่สีน้ำตาลแดงค่ะ มีลวดลายที่ประณีตงดงามมากค่ะ หินที่ก่อสร้างจะใช้หินทรายแดงจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ อันนี้เราก็เดินเข้าไปภายในบริเวณถ้ำนะคะ เข้าไปแล้วก็จะเจอกับพระพุทธรูปห้าพี่น้องค่ะ จะมีหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโต หลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อวัดไร่ขิง และหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราค่ะ เรากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนลงไปในถ้ำนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะคะ จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ จะมีหินงอกหินย้อย และมีพระพุทธรูปปางสมาธิ ประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่กลางถ้ำค่ะ นอกจากพระพุทธรูปปางสมาธิที่เป็นพระประธานแล้วนะคะ ภายในถ้ำก็ยังจะมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆให้เรากราบไหว้อยู่ภายในถ้ำด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะคะ จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ บรรยากาศภายในถ้ำก็จะเงียบสงบเย็นสบายค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ พระพุทธชินราชค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ อันนี้สมเด็จพุทธาจารย์โตอีกองค์หนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางลงเพื่อไปชมถ้ำพญานาคและสะดือโบสถ์นะคะ เราก็สามารถเดินทางลงไปเยี่ยมชม แล้วก็ออกอีกทางหนึ่งได้เลยค่ะ ในนี้ก็จะมีพญานาคตระกูลต่างๆด้วยนะคะ บรรยากาศภายในถ้ำก็จะเย็นสบายค่ะ อันนี้เราเดินชมแล้วก็สามารถออกอีกทางหนึ่งได้เลยนะคะ บรรยากาศภายในถ้ำก็จะเย็นสบายและเงียบสงบค่ะ พอออกมาบริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ คือ พระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาตถาคตค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าสูงสุดทางการแพทย์และโอสถ ในนิกายมหายานค่ะ บริเวณด้านนอกก็จะมากราบพระพุทธรูปปางปรินิพพานนะคะ ซึ่งสร้างมาจากหินทรายแดงทั้งหมดค่ะ ท่านใดที่สนใจที่จะมาเยี่ยมชมและกราบไหว้นะคะ วัดถ้ำพุว่านี้ตั้งอยู่ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ